Mario และ Pokemon เป็นเกมที่เด็ก 90 ทุกคนเนี่ยต้องเคยเล่นมาแน่ๆนะครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยกระโดดเหมือน Mario หรือว่าเคยปาลูกบอลจับโปเกมอนเนี่ยเหมือนกับเหล่าเทรนเนอร์ในเกมโปเกมอนแน่ๆนะครับ และเกมเหล่านี้ก็ยังคงเป็นเกมฮิตจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งเจ้าของเกมเหล่านี้คือบริษัทเกมชื่อดังอย่าง Nintendo นั่นเองนะครับ นอกจาก 2 เกมที่ว่านี้แล้วเนี่ยครับ Nintendo เนี่ยยังคงเป็นเจ้าของเกมฮิตอีกหลายเกมเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างชอบคอนเซ็ปต์เขานะคือที่เขาบอกว่าเกมที่ดีไม่จำเป็นต้องมีกราฟิกที่มันหรูหราแต่ว่าสำคัญเลยเนี่ยคือมันต้องสนุกครับ ใน The Case Canvas episode นี้เดี๋ยวเราจะมาไขความสำเร็จของ Nintendo กันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Case Canvas รายการที่จะพาคุณมาไขความสำเร็จของธุรกิจง่ายๆนะครับผ่าน Canvas ครับสำหรับ The Case Canvas episode นี้นะครับพบกับหนึ่งในบริษัทที่ผลิตเกมคอนโซลและเกมชั้นนำของโลกที่ชื่อว่า Nintendo ครับ Nintendo เนี่ยเขาเริ่มจากการที่เขาเป็นบริษัทการ์ดเกมเล็กๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ Nintendo เนี่ยเปลี่ยนจากบริษัทการ์ดเกมเล็กๆเนี่ยกลายเป็นผู้นำที่รันวงการเกมจนถึงปัจจุบันนี้ครับและนี่คือ Case Canvas ของ Nintendo ครับ เริ่มที่ value proposition ก่อนนะครับ Nintendo เนี่ยเป็นบริษัทผลิตเกมคอนโซลและเกมที่ 1 เลยนะครับ คือสนุกนะครับ หลายๆเกมฮิตเนี่ยมันมีแค่ใน Nintendo เท่านั้นนะครับ คือเขาไม่ขายผ่านแพลตฟอร์มอื่นเลยนะครับ อย่างเกมที่ผมเคยเล่นอย่างเกมชื่อว่า Zelda เนี่ยคือเขาไม่ขายที่อื่นเลย เขาขายแค่บนแพลตฟอร์มของ Nintendo เท่านั้นนะครับ อันที่ 2 เลยคือเขาไม่โฟกัสที่กราฟิกที่หรูหราสวยงาม ไม่ได้เป็นส่วนที่เขาจะโฟกัสนะครับ ไม่จำเป็นต้องต้องเป็นกราฟิกที่ดูเหมือนจริงที่สุดที่โลกใบนี้สามารถทำได้และเขาไม่ได้โฟกัสสิ่งนี้นะครับ อันที่ 3 เขามีเกมคอนโซลที่ล้ำสมัยแล้วก็พกไปได้ทุกที่นะครับ อย่างอันนี้Nintendo Switch นะครับ คือแล้วก็มีหลายเกมของเขาเนี่ยที่มันสามารถแยกชิ้นส่วนของเกมคอนโซลเนี่ยออกมาเพื่อเล่นได้ อย่างเช่นเกม Ring Fit เนี่ยที่มันจะมีเหมือนวงแหวนวงกลมเนี่ยที่เราสามารถใช้งานมันเพื่อออกกำลังกายไปได้ด้วยนะครับ เล่นเกมไปออกกำลังกายไปนะครับ มันยิ่งทำให้เรามีเหมือนแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็เป็นproposition ของทาง Nintendo ที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆครับถัดมา customer segment นะครับ อันนี้เขา target mass market เลยนะครับ target ไปที่ B2C นะครับ คือเขา target กลุ่มที่เป็น serious gamer มันมีเกมหลายเกมที่มันใช้เวลาสัก 4-50 ชั่วโมงกว่าจะเคลียร์เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเหมาะสำหรับ serious gamer เลยนะครับ นอกจากตัว serious gamer แล้วเนี่ย casual gamer ที่อยากจะมา play for fun เล่นเกมเพื่อความสนุกสนาน เอาแบบไม่ต้องเล่นเยอะนานเล่นทีเนี่ยก็เป็นกลุ่มของตัว Nintendo เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงครอบครัวอย่างพวกจอยของตัว Nintendo เนี่ยมันสามารถแยกออกเป็น 2 อัน 4 อัน มากสุดถึง 8 อันในเกมเดียวกันได้นะครับ ครอบครัวเนี่ยก็สามารถมาเล่นเกมด้วยกันได้ ถัดมา customer relationships นะครับ เป็น self service กับ automated service นะครับ คือเราสามารถซื้อขายเครื่องหรือว่าซื้อขายเกมเนี่ย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องปฏิสัมพันธ์กับคนของ Nintendo เลยนะครับ แล้วเขาก็จะมี community ด้วยเช่นเดียวกัน มีอีเวนต์ปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆ นะครับ เช่นอีเวนต์พวก Play Nintendo เป็นต้นนะครับ Channel ช่องทางเนี่ยครับก็ช่องทางหลักของเขาเนี่ยในการซื้อขายเนี่ยก็คือผ่านเว็บไซต์นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดผมจะซื้อเกมเนี่ยผมก็จะชอบเข้าไปซื้อเกมผ่านเว็บไซต์เขานะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยตัวคอนโซลเขาเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในช่องทางเช่นเดียวกันนะครับเวลาซื้อขายเกมเนี่ยก็ซื้อขายผ่านคอนโซลได้เช่นเดียวกันนะครับตัวเครื่องเองเราก็สามารถซื้อผ่านเกม distributor เกมเองก็สามารถซื้อผ่านเกม distributor ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วเขาก็จะมีโซเชียลมีเดียอย่าง YouTube Facebook Instagram ในการทำการตลาดหาผู้ติดตามด้วยเช่นเดียวกันครับถัดมา Key Partners นะครับก็จะมีกลุ่มนักพัฒนาเกมเนอะที่คอยพัฒนาเกมเนี่ยมา feed ให้กับทาง Nintendo นะครับแล้วก็มีเกม Distributor เช่นพวกร้านเกมนะครับมี Influencers Creators ที่จะไปเล่นเกม stream เกมให้คนดูนะครับ ถัดมา Key Activities นะครับอย่างแรกคือการพัฒนาเกมคอนโซลนะครับอย่างตัว Switch เนี่ยคือหนึ่งใน Key Activities เลยที่ต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถัดมาสำคัญมากคือการพัฒนาเกมนะครับเกมไม่สนุกคนก็จะไม่อยากเล่น คนไม่อยากเล่นคนก็ไม่อยากซื้อคอนโซลอันนี้สำคัญมาก แล้วก็ทำการตลาด ถัดมา Key Resources นะครับอย่างแรกเลยคือทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ว่าจะเป็นเกมคอนโซลหรือว่าตัวเกมบางเกมที่ Nintendo เนี่ยเป็นคนทำเองผลิตเองนะครับ อันที่ 2 คือนักพัฒนาในทีมนะครับที่ต้องพัฒนาเกม อันที่ 3 คือตัวแบรนด์ Nintendo เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่strong มาก แล้วก็เวลาพูดถึง Nintendo เนี่ยผมว่าคนทั่วโลกเนี่ยรู้จักนะครับ แล้วก็การพัฒนาเกมพัฒนาคอนโซลอะไรพวกนี้ต้องใช้เงินลงทุนที่ไม่น้อยเลยนะครับ ถัดมา cost structures นะครับ อย่างแรกคือค่าวิจัยแล้วก็พัฒนาเกมคอนโซลแล้วก็เกมน่าจะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ค่าจ้างพนักงานนะครับ ค่าใช้จ่ายในเรื่องการตลาด ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เกี่ยวกับบริษัท แล้วก็ revenue model นะครับ อย่างแรกเลยคือการขายเครื่องเกมคอนโซล แล้วก็การขายเกมต่างๆ แล้วก็เขาจะมีการขาย subscription ด้วยนะครับ คือ Nintendo Switch Online ถ้าเราอยากจะเล่นเกมกับเพื่อนๆ เนี่ย ก็สามารถ subscribe ตัวออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนรายปีนะครับ รวมไปถึง licensing fees นะครับ การขาย license ของตัวละครอย่างเช่น ที่เราน่าจะเห็นกันเนี่ย พวก Mario หรือ Pokemon อะไรเงี้ย พวกเนี้ยก็จะเป็นรายได้อีกช่องทางของทาง Nintendo ครับ และนี่คือการไขเคสความสำเร็จของ Nintendo นะครับ ผมขออนุญาตสรุป Key Success ของ Nintendo ไว้ประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมคิดว่าทำให้ Nintendo Success มากเนี่ยคือเขาโฟกัสไปที่ความสนุกของเกม ไม่ใช่กราฟิกนะครับ คือเน้นแก่นของการเล่นเกมนะครับ คือเขาต้องการทำให้มันสนุกเนี่ย คือไอ้กราฟิกสวยงามไม่สวยงามเนี่ยเขาคิดว่าไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ เกมต้องสนุกก่อน อันที่ 2 คือการพัฒนาเกมคอนโซลเนี่ยที่สามารถพกไปไหนก็ได้นะครับ Portable จะเล่นบน BTS เล่นระหว่างทางกลับบ้าน หรือว่าจะเล่นที่บ้านแล้วต่อเป็นจอทีวีก็สามารถทำได้นะครับ ข้อที่ 3 เลยคือว่าเขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้อยู่ภายใต้ Ecosystem ของตัวเองนะครับ คือพยายามสร้างความ Exclusive เนี่ยคือไม่เปิดให้เกมฮิตเขาเนี่ยขายผ่านแพลตฟอร์มอื่นเลยนะ เราจะไม่เห็นเกมอย่าง Mario Zelda ที่ถูกขายผ่านแพลตฟอร์มอื่นเลยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไว้ใน Ecosystem ตัวเองนะครับ และนี่คือเคสความสำเร็จของ Nintendo นะครับ ถ้าอยากจะให้ผมไขเคสไหนเพิ่มเติมอีกนะครับ สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดตัวเคสไหนที่น่าสนใจเนี่ย ผมจะหยิบเคสนั้นเนี่ยมาไขความสำเร็จให้คุณได้ฟังกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน The Case Canvas ในช่องของ Scale ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน The Case Canvas episode หน้าครับ ขอบคุณมากครับ